สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาเก็บต้นเสน่ห์จันทร์สักสองสามต้นนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกนะครับ มาเก็บริมสวนนะครับนี่ริมสวนพี่ชายผมนะครับ ดูบอนต้นนี้สิครับท่านผู้ชม นี่คือบอนโอราป่าหรือว่าบอนหูช้างนะครับ ดูใบของเขาสิครับ สวยงามอลังการมากนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ต้นเสน่ห์จันทร์ก็นี่นะ อยู่ริมสวนตรงนี้เองนะครับเนี่ย เสน่ห์จันทร์ชนิดนี้นะครับท่านผู้ชม ยอดจะออกมาเป็น สีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ส่วนต้นนี้ ยอดจะออกมาสีเขียวนะครับ ดูความสวยของใบก็สิครับ เสน่ห์จันทร์ต้นขนาดนี้นะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับ ผมเห็นเขาขายกันต้นหนึ่งหลายพันนะครับเนี่ย ผมไม่คิดเลยว่ามันจะมีราคาขึ้นมาได้นะครับ ผมจะมาเก็บต้นนั้นนะครับท่านผู้ชม ต้นนั้นนะฮะ ต้นนั้นสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับนี่นะ ดูโคนของเขาสิครับ มีก้านใบทั้งหมดสิบห้าก้านนะครับท่านผู้ชม ก็ดูใบของเขานะครับ สวยงามอลังการมากเลยนะครับ ผมจะเอาต้นนี้ไปลงกระถางใหญ่ๆนะครับ เอาไปปลูก โชว์ไว้นะครับ เสน่ห์จันทร์ต้นเขียวเนี่ยนะครับมี มีหลายชนิดจนผมสับสนนะครับบางครั้งต้อง ถึงขั้นตัดใบมา แล้วก็มาดมนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูแค่ตามลักษณะใบ หรือว่าลำต้นเนี่ย เราแทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะครับ ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมต้นนี้ กับต้นข้างบนเนี่ยคนละชนิดกันนะครับยอดก็ต่างกันนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเราดูใบแบบนี้นะครับเนี่ย นี่คือต้นข้างล่างนะครับยอดสีเขียวนะครับ ก็ต้นนี้คือต้นข้างบนนะครับ ยอดสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ถ้ามองแบบนี้เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าเป็นเสน่ห์จันทร์อะไรนะครับ บางครั้งถึงขั้นต้อง ขุดหัวมาผ่าดูนะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็ตัดต้นมา มาดมนะครับ ผมไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องเสน่ห์จันทร์นะครับ ถ้า ท่านผู้ชมแล้วก็ พี่ๆน้องๆที่ติดตามผมอยู่ พอจะทราบว่า เขาชื่อเสน่ห์จันทร์อะไรกันบ้างนะครับเวลาผมลงคลิปหรือว่า ในแต่ละคลิปที่ผมลง ต้นไม้ต้นใดผมเรียกชื่อผิดไปก็ฝากคอมเมนต์แนะนำติชมด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องพันไม้นะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบ ต้นไม้นะครับ เสน่ห์จันทร์นะครับเนี่ยผมมี จำนวนมากเลยนะครับ ที่อยู่ในสวนนะครับเว้นไว้เมื่อสมัยก่อนนะครับ ไม่ได้ขีดหญ้าไปนะครับ เสน่ห์จันทร์พวกนี้ไม่ได้อยู่บนภูเขาสูงๆนะครับไม่ได้อยู่ในป่าสงวนนะครับ ส่วนมากจะอยู่ริมสวนริมไร่นะครับ ที่บ้านผมนะครับ ถ้าบนภูเขาสูงๆก็จะไม่มีใครขึ้นไป ไปเก็บแล้วก็ พวกเสน่ห์จันทร์เนี่ยก็จะไม่อยู่นะครับอยู่ก็จะพบเจอได้น้อยมากนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ตามริมสวนแบบนี้นะครับ สวนที่อยู่ริมภูเขานะครับเนี่ยสวนนี้อยู่ริมภูเขานะครับข้างล่างนั้นเป็นดง ต้นปาล์มนะครับเป็นพันพันไร่เลยนะครับ ต้นปาล์มต้นยางทั้งนั้นนะครับมองไปทางไหนก็เป็นต้นปาล์มต้นยางแล้วก็ เกาะที่มองเห็นไกลๆนู่นก็เป็นทะเลนะครับ เป็นเกาะรังนกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอนต้นนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับตอนตอนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ขุดเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม สูงมากเลยนะครับแล้วก็ใบก็สวยมากนะครับ ต้นนี้นะครับเป็น เสน่ห์จันทร์ เขียวนะครับ ต้นนี้นะครับ แต่ว่า ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเสน่ห์จันทร์เขียวหรือเปล่านะครับเพราะว่า ลำต้นของเขาหอมจัดมากเลยนะครับ ก็ ส่วนต้นนี้นะครับ นะครับ น่าจะเป็นเสน่ห์จันหอมนะครับต้นนี้ ผมขุดไปทั้งหมด ห้าต้นนะครับ นี่นะ ต้นแบบว่าฟอร์มใหญ่ยักษ์ทั้งนั้นเลยนะครับกำไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ต้นขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นเสน่ห์จันหอมนะครับผมเห็นที่เขาขายกันนะครับ ก็แพงมากเลยนะครับผมก็เลย อยากจะเอาต้นใหญ่ๆไปปลูกไว้แบบ หลายๆต้นนะครับ จริงๆเสน่ห์จันทร์ตรงจุดนี้นะครับ ผมขอให้พี่ผมเว้นไว้นะครับ เพราะว่าแกจะ แต่งฉีดหญ้าให้หมดนะครับ ผมเลยบอกว่า พี่อย่าเพิ่งฉีดหญ้านะผมจะไปเก็บเสน่ห์จันทร์เพราะว่าผมเคยเห็นเมื่อตอนผมเด็กๆนะครับ แกก็เลยเว้นไว้นะครับผมก็ทำให้เป็นภาระของแกอีกนะ เพราะว่าธรรมดาสวนก็ข้างบนนี้ก็เป็นสวนยางนะ ก็เลยรกรกเพราะผมนะครับเพราะผมแบบว่า ขอให้แกอย่าเพิ่งฉีดหญ้าผมจะมาเก็บเสน่ห์จันทร์แต่ผมเนี่ย ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเก็บนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็เอาต้น ค้างคาวดำหรือว่าต้นเนรภูสีไทยไปสองต้นด้วยนะครับ เป็นต้นที่ฟอร์มใหญ่มากครับ ค้างคาวดำก็จะมีสามอย่างนะครับคือต้น ถ้าดอกสีนี้ก็คือค้างคาวดำนะครับ ถ้าดอกสีเขียวก็คือค้างคาวเขียวนะครับ แล้วก็ดอกสีขาวก็จะเรียกกันว่าค้างคาวขาวนะครับ เป็นพืชกันคุณไสยนะครับแล้วก็เป็นยาสมุนไพรชั้นเลิศโดยทีเดียวนะครับ ต้นค้างคาวดำนะครับ คนสมัยก่อนก็จะเอาค้างคาวดำเนี่ยไปทำคุณไสยแล้วก็ ทำยาแก้คุณไสย แล้วก็ปลูกค้างคาวดำเนี่ยไว้บริเวณรอบบริเวณบ้านนะครับ เพื่อกันคุณไสยแล้วก็กันลมเพลมพัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้ภาค อีสาน นะครับ ผมไปอีสานเขาก็บอกผมนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็บอกว่า ค้างคาวดำเนี่ย เป็นว่านกันคุณไสยนะ ครับวันนี้ก็ได้แล้วนะครับผมเตรียมแล้วนะครับเตรียมกลับบ้านนะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม ก็สวยมากเลยนะครับ ลักษณะใบของเขานะครับ โอ้ชิดกันสวยมากเลยนะครับ ต้นนี้ยาวใหญ่ยักษ์อลังการมากเลย ต้นนี้กระถางเล็กๆปลูกไม่ได้หรอกครับ ครับ หากสนใจพันไม้ต่างๆที่ผมลงในแต่ละคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ชนิดต่างๆหรือว่า พวกบอนพญาจงอางบอนดำสตูล หรือต้นไม้ที่ผมลงในคลิปต่างๆนะครับ ผมปลูกไว้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ผมไม่ได้ขึ้นไปเก็บในป่าสงวนนะครับ ผมจะเก็บต้นไม้ตามในสวนยางนะครับที่เอามาปลูกไว้นะครับ ก็ เสน่ห์จันทร์ผมก็รับออเดอร์จำนวนมากนะครับ เหมือนอย่างพวกค้างคาวดำนี่ผมก็รับออเดอร์จำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บอนสีพวกสาวน้อยปลาแป้งนกกระทา ว่านเสน่ห์จันทร์ชนิดต่างๆ ก็ ว่านพญาจงอางชนิดต่างๆนะครับก็สั่งผมมาได้เลยนะครับ ผมใส่ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใน ช่องเข้าไปกดดูในตรงที่เกี่ยวกับผมนะครับก็จะ จะมี ไอ ดี ไลน์ เฟซ แล้วก็เบอร์โทรผมอยู่ในนั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้มีความสุขโชคดีในทุกช่วงเวลาด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องจากลากันไปก่อน สวัสดีครับ